แห่ถามเลขบ้าน ลุ้นระทึกกันทั้งไลฟ์สด นาทีจับงูจงอางยักษ์โผล่บ้าน เชื่อเป็นงูเจ้าที่มาให้โชค เจ้าของบ้านสุดช็อกงูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยเข้าบ้านตอนแรกนึกว่าท่อนไม้ ก่อนไลฟ์สดเผยนาทีจับ ชาวโซเชียลถึงกับถามหาเลขเด็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำวานนี้ 6 กันยายน ศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุสภ.ชนแดน ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยเข้าบ้าน แถมชูคอแผ่แม่เบี้ยส่งเสียงขู่ ทำให้ผู้คนละแวกดังกล่าวต่างพากันหวาดกลัว หวั่นจะถูกงูพิษฉกได้รับอันตราย จึงประสานไปยังอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูชนแดน นำอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลาน พร้อมกำลังอาสากู้ภัยรุดไปยังตรวจสอบ เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ 82 หมู่ 2 ตำบลสาลากลาย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านปูนชั้นเดียวมีรั้วรอบขอบชิด มีนางสาวนิจารีอายุ 29 ปีเป็นเจ้าของบ้าน และเป็นคนเจองูจงอางคนแรก พร้อมให้ข้อมูลกับอาสากู้ภัยว่างูตัวดังกล่าวได้เลื้อยไปซ่อนอยู่บริเวณกองอิฐข้างกำแพงบ้าน จากนั้นอาสากู้ภัยจึงกันผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ออกห่างเพื่อความปลอดภัยและช่วยกันค้นหา ไม่นานก็พบงูจงอางขดตัวอยู่นิ่ง แต่เนื่องจากมีลำตัวค่อนข้างใหญ่และมีความยาว ประกอบกับเป็นงูพิษ จึงทำให้ต้องใช้ความระมัดระวัง แถมงูจงอางก็พยายามส่งเสียงขู่ และพยายามสู้ แถมยังพยายามจะเลื้อยหนีตลอดเวลา กระทั่งผ่านไปนานราว 15 นาที อาสากู้ภัยก็สามารถจับตัวได้สำเร็จ เมื่อนำออกมาตรวจสอบด้านนอก พบว่าเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ลำตัวสีดำเมี่ยม ความยาวกว่า 3 เมตรเศษ โดยพบว่าบริเวณท่อนหางมีบาดแผลเล็กน้อย คาดว่าถูกทำร้ายมา จึงได้เลื้อยมาหาที่หลบซ่อน โดยอาสากู้ภัยจึงได้ช่วยกันนำตัวงูจงอางใส่ถุงปุ๋ยเพื่อไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติต่อไป ขณะที่ชาวบ้านที่มารอดูเหตุการณ์ เชื่อว่างูจงอางตัวดังกล่าวน่าจะเป็นงูเจ้าที่ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีการพบเห็นงูจงอางขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อน ซึ่งระหว่างที่เริ่มทำการค้นหาและจับงูจงอางนั้น ทางเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านก็ต่างมีการไลฟ์สดเผยแพร่เหตุการณ์ระทึก ขณะเจ้าหน้าที่จับงูผ่านโซเชียล ซึ่งตลอดระยะเวลาที่กำลังไลฟ์สดไปด้วยกัน ก็จะมีผู้คนในโซเชียลพากันสอบถามบ้านเลขที่งูจงอางเลื้อยเข้าบ้าน เพื่อหวังนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชค เพราะความที่เชื่อว่าสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านจะนำโชคลาภมาให้ โดยเจ้าของบ้านก็บอกกล่าวให้ทราบโดยทั่วกันว่า บ้านเลขที่ 82 หมู่ 2 จากการสอบถามนางสาวนิจรี อายุ 29 ปีเจ้าของบ้านเล่าว่า ช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุตนเองนั้นนั่งเล่นนั่งคุยโทรศัพท์กับลูกอยู่ตรงโต๊ะหน้าบ้าน แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้าง ขณะนั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นเป็นวัตถุสีดำ ตอนแรกคิดว่าท่อนไม้ แต่ทำไมมันยาวจัง แล้วพอหันไปอีกทีก็ต้องตกใจแทบช็อกเมื่อท่อนไม้ที่คิดไว้ตอนแรกกลับกลายเป็นงูจงอาง ที่กำลังชูคอแผ่แม่เบี้ย พร้อมส่งเสียงขู่ ด้วยความตกใจจึงรีบวิ่งไปเรียกแฟนให้มาดู และโทรแจ้งตำรวจกู้ภัย กระทั่งมาช่วยเหลือจับงูจงอางได้สำเร็จและปลอดภัย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก .com ค่ะ